อุโมงค์ว่างนั้นย่อมยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่ พี่น้องครับอีสเตอร์อุโมงค์ของพระเยซูคริสต์นั้นว่างเปล่าทหารที่เฝ้าที่อุโมงค์นั้นต่างหนีแล้วก็กระจัดกระจายไป อุโมงค์นั้นถูกเปิดออกและพระศพของพระองค์ไม่ได้อยู่ในนั้น นั่นเป็นเหตุผลทำให้นักศาสนานั้นต้องจ้าง เอาเงินไปจ้างและบอกว่าสาวกขโมยพระศพของพระเยซูคริสต์ ก่อนที่จะถึงวันอีสเตอร์หนึ่งสัปดาห์พระเยซูคริสต์ได้เสด็จหลังลูกลาเข้าไปในเมืองเยรูซาเล็มและประชาชนได้ถือต้นปาล์มและโบกต้อนรับการเสด็จมาเหมือนดังพระองค์เป็นกษัตริย์ของคนยิวที่เข้ามาในเมืองและร้องว่าโฮซันนาโฮซันนาเข้ามาตลอดในวันจันทร์พระองค์ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนและมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้น้ำมันหอม เอาเส้นผมของเธอนั้น เช็ดและน้ำมันหอมนาราดาที่มีมูลค่ามากล้างเท้าขององค์พระเยซูคริสต์วันพฤหัสพระเยซูคริสต์ได้ล้างเท้าสาวกขณะจะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งงานล้างเท้าเป็นงานที่ต่ำที่สุดของบรรดาทาสแต่พระเยซูคริสต์ได้สำแดงความถ่อมใจและพระองค์ทรงตรัสว่าผู้ที่ใคร่เป็นใหญ่เป็นต้นให้ผู้นั้นถ่อมใจรับใช้คนทั้งปวง และในเรือนนั้นพระองค์ได้รับประทานอาหารมื้อสุดท้าย The Last Supper และพระองค์ได้ทรงบอกว่าขนมปังคือกายของพระองค์น้ำองุ่นเล็งถึงพระโลหิตของพระองค์นั่นคือพิธีมหาสนิทที่พระองค์ได้ทรงสั่งให้ผู้เชื่อทุกคนทำเพื่อเป็นการระลึกถึงพระองค์ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ยูดาสได้พาทหารและนักศาสนาฟาริสีธรรมจารย์จับพระเยซูคริสต์โดยส่งสัญญาณโดยการเข้าไปจุ๊บพระเยซูคริสต์พระเยซูถูกจับไปและพระองค์ถูกโบยตีถูกลงโทษถูกประจาน ถูกให้แบกกางเขนในท่ามกลางฝูงชนและถูกตรึงบนไม้กางเขนพระองค์นั้นทรงรับความทุกข์ทรมานพระองค์เจ็บป่วยเพราะการถูกเฆี่ยนตีซึ่ง ความบาปของเราทั้งหลายที่สมควรตกอยู่กับเรานั้นพระองค์ทรงรับไว้ พระองค์รับความบาปและการถูกลงโทษจนพระองค์ป่วยไข้เพื่อให้เราทั้งหลายนั้นหายดีมีสุขภาพที่ดีพระองค์รับสภาพความยากจน เพื่อให้เราทั้งหลายนั้นเป็นคนมั่งมีพระองค์ถูกปฏิเสธถูกดูหมิ่นเพื่อเราทั้งหลายนั้นถูกยอมรับและมีศักดิ์ศรีนั่นคือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงแลกและสุดท้ายพระองค์สิ้นพระชนในเวลาบ่ายสามโมงพระองค์ได้บอกว่าสำเร็จแล้วก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนพระองค์บอกว่าพระบิดาอภัยคนเหล่านี้เถิดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป เมื่อพระองค์บอกว่าสำเร็จแล้วสิ้นพระชนม่านในวิหารก็ฉีกออก นั่นเป็นสัญลักษณ์ต่อแต่นี้ไปมนุษย์กับพระเจ้านั้นจะไม่มีความบาปที่ปิดระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์ได้เอาบาปออกไปจากเราทั้งหลายเรานั้นสามารถที่จะอธิษฐานและพบพระเจ้าได้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสามารถมาเยี่ยมเยียนเราทั้งหลายได้นะครับหลังจากนั้นพระองค์ถูกเอาพระศพไปฝังไว้ วันเสาร์เป็นวันที่เงียบ แล้วก็วันอาทิตย์ตอนเช้า ตามคำพยากรณ์ว่าพระองค์นั้นจะสร้างวิหารขึ้นใหม่ภายในสามวัน ในเช้ามืดวันอาทิตย์พระองค์ฟื้นคืนพระชน อุโมงค์ว่างเปล่า มีผู้หญิงที่จะเข้าไปชำระพระศพของพระองค์ได้พบทูตสวรรค์และบอกว่า พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว พระองค์เป็นขึ้นมาใหม่ พระองค์เป็นขึ้นมาในวันอีสเตอร์ วันที่พระองค์นั้นฟื้นคืนพระชน ฉะนั้นวันอีสเตอร์จึงวันวันเฉลิมฉลองของชาวคริสเตียนเป็นวันสำคัญ วันหนึ่งที่พระองค์ประกาศชัยชนะเหนือความตาย เป็นวันที่เราทั้งหลายนั้นเฉลิมฉลองการเป็นขึ้นมาใหม่ ถ้าพระองค์ ไม่เป็นขึ้นมาจากความตาย เรื่องราวของพระองค์นั้นจึงเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ความเชื่อของเรานั้นจะเป็นความเชื่อที่น่าสังเวชที่สุด แต่พระเยซูคริสต์นั้นได้ฟื้นคืนพระชนและเป็นขึ้นมาใหม่ จึงทำให้เรานั้นเกิดความมั่นใจว่า บาปของเราถูกชำระแล้ว เมื่อเราจากโลกนี้เรามีร่างกายใหม่ และเป็นขึ้นมาใหม่อยู่กับพระองค์บนแผ่นดินสวรรค์ ฉะนั้นเราจึงเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์อย่างความเข้าใจและอย่างมีความหมาย ขอขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สิ้นพระชนเพื่อเรา ทำให้เราเกิดความหวังใจ เกิดความเชื่อ และรอคอยวันหนึ่งที่เราจะอยู่กับพระองค์ที่นั่น ขอพระพรครับ